Cannot resist this. I'm out of my head, what's shaking my hips.
วันนี้เรามีของเด็ดมาอวด Oakley Meta จริงๆแล้วมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ Meta กับ Oakley นะได้ร่วมมือกันทำ Smart Glasses Welcome to the era of athletic intelligence นะ จริงๆแล้วถามว่าตอนแกะกล่องออกมาก็เฉยๆเนาะรู้อยู่แล้วเพราะใช้ Ray-Ban Meta มาก่อนหน้านี้ แต่พอมาเห็นดีไซน์ของตัว Oakley ตัวนี้แล้วก็ นับว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่าดีไซน์มันก็สวยดีไม่เหมือนกับตัว Ray-Ban Wayfarer นะ ซึ่งนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นคลาสสิกเนาะ แต่คราวนี้เนี่ยพอเขามา อัปเกรดสเปคกันใหม่เนาะเรื่องกล้อง 3K แล้วก็speaker ต่างๆ นานานะที่แบบคุณภาพดีกว่าเดิม แล้วก็แบตเตอรี่ดีกว่าเดิมด้วย ซึ่งถามว่ารุ่นที่เราได้มาที่ตอนที่ไปอังกฤษเนี่ย โอ้เป็นรุ่นที่หายากมาก เขาบอกว่าเป็นตัวที่ขายดี เพราะว่ามันเป็นกรอบใสเห็นทั้งหมดทั้งในเลยเนาะ ก็จะเห็นนะว่ามันไฮเทคมาก แต่จริงๆแล้วอะที่ซื้อใจเราเลยคือเรื่องของเสียง คุณภาพเสียง speaker แล้วก็กล้องเนี่ยที่ดีขึ้นเนี่ย ซื้อใจมาก คราวนี้มันยิ่งตอบโจทย์เราเนาะ เราเป็นคนที่ ชอบเที่ยวชอบอะไรอยู่แล้ว แต่เราเลยใช้ แว่นตัวนี้แทนกล้อง ซึ่งเราก็ขี้เกียจบางครั้งก็เนาะรู้สมัยนี้เนาะขี้เกียจควักกล้องออกมาขี้เกียจควักโทรศัพท์มาถ่าย แต่ถ้าเกิดพอ resolution มันดีขนาดนี้จากในตัวแว่นเนาะเราก็สามารถถ่ายรูปได้ว่าเออเนี่ย ใช้กล้องจากแว่นพวกนี้แหละ ในการบันทึกบางครั้งไลฟ์ได้ด้วยนะไลฟ์ใน Instagram ไลฟ์ใน Facebook ได้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเด็ดอยู่แล้ว แต่ก็ต้องอย่าลืมนะตอนนี้อ่ะ Meta เขาไม่ได้เปิด full function ให้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้เป็นแค่แบบกล้องถ่ายรูปกับตัวอัปโหลดรูปเท่านั้น